มาดูตัวอย่างนะครับ จะต่อให้มีคน ไอจามไว้ปึ๊ดใช่ไหมฮะ สมมติคนที่เป็นโคโรนาไอไว้ เรารู้แล้วมันเป็น น้ำลายใช่ไหมฮะ แล้วเผลอผมไปจับปึ๊ด ผมมีเชื้อโคโรนาแล้วโดยที่ผมไม่รู้ตัว ดูดีๆนะครับ ไหนคุณตอบสิครับ เชื้อโคโรนานี้อยู่บนนิ้วผมแล้ว มันจะติดเชื้อในตัวผมได้ยังไง
สมการสำเร็จที่จะทำให้เราผ่าน Covid นี้ไปได้ สูตรคือระยะห่าง บวกกับการหลีกเลี่ยงการใช้มือโดยไม่จำเป็น บวกกับการใส่หน้ากากในที่สาธารณะ นะครับ ถ้าเราสามารถฝึกเป็นนิสัย ที่ใช้3อย่างได้นี้ได้ในที่สาธารณะหรือในพื้นที่เสี่ยง เราจะผ่านพ้นมันไปได้นะฮะและเราจะไม่ไปแพร่ให้กับคนอื่นและเราจะไม่ไปรับจากคนอื่น นะฮะลองไปดูในคลิป ของจีนหรือของเกาหลีใต้นะฮะที่เขาสามารถคุมได้นะจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ ไม่ได้ใส่ชุดอวกาศอะไรที่ดูเยอะมากแต่เขาทำเพียงแค่เว้นระยะห่าง ใช้มือให้ถูกนะให้น้อยที่สุดในที่สาธารณะแล้วเขาก็ใส่หน้ากาก ผมว่านี่คือสมการที่เราต้องโฟกัส เราในฐานะประชาชนเนี่ยติดตามข่าวได้ทุกวันตัวเลขขึ้นขึ้นขึ้นได้อันนี้ไม่มีปัญหาครับติดตามเพื่อเรารู้เพื่อเราต้องรู้ทันสถานการณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องฝึก และพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆก็คือ3หัวข้อนี้หรือสมการ อ่านเอาตัวรอดนะฮะยิงคุณแค่คิดแค่นี้เลยนะ สมมติคุณยืนอยู่ตรงนี้ คุณล้อมรอบด้วยคนที่ติด แล้วยังไง คุณจะติดเขาไหม ถ้าคุณยืนห่างกับเขา อย่างน้อยเมตรถึง2เมตร2เมตรกำลังดี คุณคิดว่า แล้วคุณใส่หน้ากาก จะต่อให้เขาไอจามแค่ไหนแต่ถ้าคุณยืนห่างจากเขาแน่นอนยังไงคุณก็ไม่ได้รับ ดังนั้นใครล่ะที่จะช่วยคุณได้พระเอก ในนิยายเรื่องนี้คือ พระเอกตัวที่หนึ่งคือ distance คือระยะห่าง คนที่คุณไม่รู้จักคุณทิ้งช่วงห่างกับเขาเลยทำเป็นนิสัยมันจะรู้สึกแปลกนะช่วงแรกไม่คุ้นเลยนะว่าต้องยืนห่างอย่างวันนี้ผมไปสถานทูตที่หนึ่งเนี่ยไปเอาเอกสารของสถานทูตที่หนึ่ง ในนั้นคนก็ยังยืนชิดๆกันอยู่ บางคนไม่ใส่หน้ากากด้วยซ้ำผมก็เข้าใจนะมันต้องใช้เวลาให้คนแบบค่อยๆเรียนรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องยืนห่างกันละแต่กำลังจะบอกว่า พระเอกในนิยายเรื่องนี้ที่จะทำให้คุณรอดได้คือการยืนห่างอันนี้คือสเต็ปแรกเลย ไปในพื้นที่ที่เสี่ยงหรือพื้นที่ที่คุณไม่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะฮะรถเมล์ อะไรก็ได้ฮะในตึกที่สาธารณะนะฮะยืนห่างไว้ก่อน ทีนี้ถ้าคุณยืนใกล้ชิดมากเช่นในลิฟต์หรือ ในที่ที่แออัดมากๆนะฮะ ทำไงอ่ะคุณล้อมรอบด้วยคนที่เป็น Covid แล้ว คุณยังจะติดอยู่ไหม คิดดีๆนะฮะ ถ้าเขาใส่หน้ากาก แล้วคุณใส่หน้ากากโอกาสติดน้อยสมมติเขาไม่ใส่หน้ากาก แต่คุณใส่หน้ากากแล้วคุณหลีกเลี่ยงการใช้มือ เอาแค่นี้เลยนะฮะคุณใส่หน้ากากแล้วคุณหลีกเลี่ยงการใช้มือแต่ต่อให้ยังไงโอกาสติดน้อยมาก นะฮะ ถ้าคุณปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเลยนะใส่หน้ากาก ไม่ใช้มือเลยไม่เผลอคือเอามือเก็บในกระเป๋าอย่างเดียวเลยไม่จับสุ่มสี่สุ่มห้าพอไปถึงที่ทำงานปุ๊บไม่ทำอะไรเดินไปห้องน้ำก่อนล้างมือล้างมือถูด้วยแอลกอฮอล์ก่อน นะฮะแล้วก็เปลี่ยนหน้ากากหรือล้างหน้าทำอะไรก็ได้ถ้าคุณสตริกตรงนี้จริงๆคุณแม่นตรงนี้จริงๆนะจะต่อให้คุณล้อมรอบด้วยคนติดเชื้อเนี่ยโอกาสที่คุณจะติดน้อยมากนี่คือพระเอก จุดที่2หรือพระเอกที่2ที่จะทำให้คุณรอดจากการ รับเชื้อจากคนรอบข้างคุณได้
ถ้าผมใส่หน้ากากอยู่ แล้วผมหมั่นล้างมือบ่อยๆนะฮะ ถ้าผมใส่หน้ากากตลอดเวลาในที่สาธารณะผมเผลอไปจับประตูไปจับราวบันไดนะฮะไปจับอะไรก็ตามแล้วผมมีเชื้อโคโรนาอยู่ในมือ แต่ผม อุดรูรั่วโดยการใส่หน้ากากตลอดเวลา ผมเผลอแค่ไหนมันก็จะไปจบที่หน้ากากผมเห็นไหมครับ